ยืมครับ
รออีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ บึงบอระเพ็ดครับผม อ่า เดี๋ยวปล่อยนะครับ
ลูกมันอยู่ไหน
ปล่อยครับเดี๋ยวปล่อยครับ เอามือปล่อยเลยปล่อยแบบไปปล่อยมือนี่จะได้ไม่ซ้ำกันปล่อยตะข่าย
ฮะ ไหนลูกมันอยู่ไหน
กลับไปปล่อยแบบปุ๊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 บเลย นั่นที่กอน
กินต้นไหนไม่รู้เรื่องเลยอะ
โอเคขึ้นแถวเนี้ย
นี่นี่ที่กอเนี่ย นี่ครับ ตัวที่สองแล้วครับ ไม้เดียวครับ ไม้เดียวจอดครับดูโอสีกุ้งแดงครับ
ไม่เดียวไม่เดียว
มีไว้ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับ <laughs> ดูโอครับ
นี่ป่ะ
อืม
นี่นั่น
ล็อกลอกแอนเทเลสครับ ขันเขียวเรโดครับ อีโกอีทครับ
นี่
ปล่อยครับ
ปล่อยได้เลยป่ะตรงเนี้ย
ได้เลยพี่
ให้ออกหน่อยปุ๊บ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 หน่อย ปุ๊บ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 หน่อย
เอ้ย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้แข็งแรงครับ